วัสดีครับวันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับวันนี้ wongautocar อยู่ในรถยนต์ MG ES นั่นเองครับวันนี้ wongautocar จะมาลองระบบ Adaptive Cruise Control รวมทั้ง Lane Keep Assist นะครับที่เขามีมาให้ลองกันดูว่า รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีอย่างไรนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนที่เป็นบนทางด่วนครับเส้นจราจรอาจจะชัดเจนนะครับระบบที่เขา standby ไว้ตลอดเวลาเนี่ยคือระบบ Adaptive ครับเขาก็ขึ้นหน้าจอ ข้างในจอเราเนี่ยเป็นรูปสีเหลืองครับเป็นรูปไม้นะครับแล้วก็จะมีรูปรถก็คือถ้าเราเปิดการใช้งานเนี่ยมันจะมีตัวก้านที่อยู่ข้างล่างไฟเลี้ยวครับอันนี้วิธีสั่งการคือง่ายมากๆครับถ้าเรากดลงไปตรงก้านเขานะครับก็คือเป็นการเริ่มระบบครับถ้าดันขึ้นก็คือเพิ่มความเร็วทีละหนึ่งดันลงเพิ่มความเร็วลดความเร็วทีละหนึ่งนะครับแล้วก็ มันจะมีก้านเล็กๆครับตรงเกือบปลายสุดเนี่ยใช้วิธีบิดขึ้นแล้วบิดลงเป็นการเพิ่มระยะห่างของตัวรถนั่นเองครับแต่ว่าลักษณะในจอการเพิ่มระยะห่างของตัว รถกับคันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะดูยากสักนิดนึงครับมันจะเป็นเส้นขีดสีขาวเล็กๆนะครับให้เรา มันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นครับที่จะมี เป็นลายบอกเลยว่าสีส้มใกล้นะสีเขียวไกลอะไรอย่างนี้ไม่บอกครับเขามีแค่ขีดเล็กๆบอกเท่านั้นนั่นเองครับ
อีก 3 กิโลเมตร
แล้วก็
ใช้ทางออก 51A เข้าสู่ถนนยาวต่อไป
รุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบ Lane Keep Assist มาด้วยนะครับแต่ว่า Lane Keep Assist เนี่ยสามารถใช้ได้ตอนที่เราไม่ได้เปิดตัว Adaptive Cruise Control ก็สามารถใช้ได้นะเขาจะบังคับการ control ของตัวรถในอยู่ช่องจราจรให้เราครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ว่าคำสั่งนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปเปิดจากใน Setting นะถ้าเราอยู่จอกลางนี้ใช่ไหมครับให้เราเลื่อนไปทางขวาแล้วเรากดรูปรถครับ กดเข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นบรรทัดแรกเลยครับว่า Lane Keep Assist นะครับ นี่มันก็จะมีแบบ Lane Assist หรือว่าตัว Alert เซน เป็นการแจ้งเตือนแบบหลายรูปแบบนะครับแจ้งเตือนเบาแจ้งเตือนหนักกลางอะไรอย่างนี้นะแล้วก็บรรทัดแรกเนี่ย Assist Mode นะครับเขาจะมีแค่แจ้งเตือนธรรมดาหรือจะเป็น เหมือนคล้ายๆหักกลับให้เราแล้วก็มี Lane Keep ก็คือเหมือนคล้ายๆ Lane Centering ให้เราด้วยแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูก่อน ถ้าเราเปิด Lane Keep Assist นะครับในหน้าจอเขาจะขึ้นเลยครับเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ จะมีรูปรถครับแล้วก็เส้นเลนเนี่ยก็คือตัว Lane Keep เขาทำงานทันทีทันใดนะครับแล้วก็เขาจะ บังคับแล้วก็ control พวงมาลัยให้เราแต่ความเร็วต่ำกว่าสักประมาณ60ครับ หรือต่ำกว่าสัก65เนี่ยตัวไอคอนที่เป็นสีเขียวครับมันจะเป็นสีเหลืองก็คือตัวที่เป็น Lane Keep เนี่ยเขาจะหยุดการทำงานต่อเมื่อต่ำกว่าความเร็วณตอนนั้นนะครับ อย่าต่ำกว่า 60 นะเขาจะไม่ทำงาน แต่ต้องบอกงี้ครับ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการที่บังคับพวงมาลัยเราอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ตอนนี้เขาบังคับให้ผมอยู่นะครับทั้งที่เราไม่ได้เปิด
เข้าสู่
Adaptive Cruise Control ด้วยซ้ำนะครับเขาก็ยังบังคับให้เราอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะเสียวๆเวอร์ๆหน่อยนะครับ โอเค เราตอนนี้รถค่อนข้างเยอะนะ เราลองตัว Adaptive แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอพ้นตรงนี้ก่อน ตรงนี้อันตรายนิดนึง
ปี
โอเค ก็ตอนนี้นะครับ เราลองกด จิ้มลงตรงกลางปุ๊บ นี่ ตัว Adaptive กับตัว สัญลักษณ์ว่า follow ตามรถคันข้างหน้าเนี่ยเขาทำงานครับ คือเราอาจจะต้องสังเกตตัวนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าในหน้าจอเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ครับ มันไม่ได้มีการที่ว่าเฮ้ยคันข้างหน้าเป็นสีเขียวนะ หรืออะไรก็ตามไม่ได้มีบอกเราเลยนะครับ จะเป็นแค่ไอคอน สีเขียวติดเท่านั้นก็คือการทำงานของตัวรถนั่นเองครับ ตอนนี้ผมตั้งระยะของตัว ความห่างของตัวรถเนี่ยไว้ด้วยการ2ขีด คือ2ขีดนี่ก็น่าจะสุดแล้วนะ
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนกาญจนาภิเษก
ลองบิดดูนะครับ นี่ ถ้าเรายิ่ง
ถนนกาญจนาภิเษก
บิด ออกไปนะครับ ก็คือจะเป็นระยะห่างที่ไปไกลเรื่อยๆครับ จะค่อนข้าง4ขีดนะครับ แต่ถ้าเราบิดเข้ามาหาตัว ได้ทั้งหมด คือ2ขีดนี่คือสุดแล้วนะครับ ไม่สามารถบิดได้ใกล้กว่านี้แล้วไม่ได้นะฮะ ช่วงจังหวะที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับ ช่วงจังหวะที่เรามีการเปลี่ยนเลนนะครับเขาไอตัว lane centering เนี่ยก็จะกลายเป็นสีเหลืองสัก
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 5 กิโลเมตร
ชั่วคราวนะฮะ ให้เราสามารถเปลี่ยนเลนได้โดยที่ไม่ได้หักเลี้ยวพวงมาลัยแต่ว่าผมจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเปิดไฟเลี้ยวแบบไม่ได้เข้าล็อกเขาครับ ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแบบ จริงจังอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ยกเลิกการทำงาน lane centering ให้เพื่อนๆนะ อันนี้ก็ต้องพึงระวังไว้นิดนึงนะครับ บางคนก็เอ้ย เปิดแค่ยกเฉยๆ แต่ไม่ได้เข้าไปตัวล็อกของเขาเนี่ย มันก็อาจจะดึงกลับมายังช่องจราจรให้เพื่อนๆได้นะฮะ เมื่อกี้เราเห็นอะไร เห็นการที่ตัวรถของเราเนี่ยไปใกล้กันกับคันข้างหน้าครับ มันก็จะมีแอนิเมชันในจอล่นระยะของตัวการสัมพันธ์กับคันข้างหน้าเข้ามาใกล้เราเป็นการแจ้งเตือนเป็นสีครับ แต่อย่างเงี้ยคือเป็นสีฟ้า คือเราอาจจะดูไม่ออกเลยว่า มัน adaptive ไปถึงไหนแล้วนะครับ หรือว่าตามคันหน้าเท่าไหร่นะฮะ ถ้าสมมติขับอยู่ในมอเตอร์เวย์นะครับหรือว่าบนทางด่วนเนี่ยที่มันมีการ flow ของตัวรถผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้สักประมาณความเร็ว หรือระยะห่างเนี่ยราวๆสัก3ครับกำลังพอเหมาะนะฮะถ้า2มันจะอันตรายเกินไปในกรณีที่รถคันข้างหน้าเกิดเบรกกระทันหันครับหรือเกิดมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดครับเรายังสามารถ ให้รถมาช่วยคุณได้หรือเบรกทันท่วงทีนั่นเองครับ เห็นป่ะพวงมาลัยก็ ผมไม่ได้จับอะไรแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเขา control อะไรไปแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเจอทางที่มันเป็นทางตัดอย่างนี้ครับเป็นทาง เนินขึ้นครับองศาของตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะอ่านไม่เจอคันข้างหน้าครับด้วยเนื่องจากตัวรถมันเชิดขึ้นครับและคันข้างหน้ามันไปไกลทำให้เวลาเรา กลัวว่าเฮ้ยมันจะ เจอเลนหรือเปล่าหรือเจอคันข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะหลุดไปได้ครับทำให้บางครั้งถ้าเราขึ้นไปตัวเนินเนี่ยมันอาจจะรถมีอาการเป๋ก็มีนะ แล้วก็เมื่อกี้ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวรถมันมีการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยจับพวงมาลัยได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะลองปล่อยดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าคันนี้ไม่มี SOS นะครับจะไม่เหมือน เบนซ์หรือ BM ที่ผมปล่อยมือจนสุดแล้วเขาจะโทรหาออก SOS ให้เรานะ โอเคเดี๋ยวเราลองเซตความเร็วดู ว่าเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เราขับตามกลุ่มอยู่ ตอนนี้เซตไว้ประมาณ120ไปแล้ว1คัน เราลองเหยียบตามแล้วเราลองไม่เปิดไฟเลี้ยวดู มันหักออกได้ครับแต่ว่ามันจะมีอาการฝืนเราอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ตัว lane keep ก็จะหายไป นะครับ นี่เห็นปะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็ผมไม่ได้จับไม่ได้อะไรนะครับดูการเข้าโค้งของเขาคือมันก็จะมีตัวระบบที่ช่วยในการเข้าโค้งครับเนี่ย steering แจ้งเตือนแล้วนะครับให้เราจับแล้วก็พอรถปาดเข้ามาเขาก็มีการชะลอถือว่าองศาแล้วก็รัศมีของการจับ ตัว รถกับคันข้างหน้าเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างเร็วนะ
800 เมตร ชิดขวาตรงทางแยก
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย รถ หรือว่าตัวกล้องนะฮะที่เขาจะจับกับคันข้างหน้าเนี่ยมักจะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ในรัศมีที่กระชั้นชิดแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา รอนิดนึงรอดูว่าถ้าเห็นปะมันกระชั้นชิดครับเขาเบรกให้เราแบบ
ชิดขวาตรงทางแยก
ทั <laughs> นทีทันใดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะฮะขอผ่าน Easy Pass ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกัน เนี่ยพอ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ตัว บังคับพวงมาลัยเนี่ยหรือว่า Lane Keep Assist เขาทำงานนะครับมันจะมีอาการฝืนของพวงมาลัยให้เรารู้สึกเลยครับแล้วก็เขาจะห
มุ่งหน้าไปเหนือไปตามถนนปัตตภีเศษกพิเศษกาญจนาภิเษก
กเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เราแบบ ทันทีทันใดโดยที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 4 กิโลเมตร
ทำไมมัน ขนาดนั้นนะฮะ แล้วทำไมถึงมาเข้าช่องเดียวกันแบบนี้ มันเป็น Easy Pass ช่องเดียวแล้วก็ดันทำเส้นไว้แบบนี้ เดี๋ยวเขาจะ ด่าเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ โอเค นี่อย่างตอนนี้ครับรถติดๆนะครับเพื่อนยกคันเร่งหรือยกเบรกไว้นะแล้วเราลองกดเสร็จดูปึ้งเนี่ยระบบทำงานตามปกตินะครับแต่ว่าการที่เราอยากจะกลับไปความเร็วที่เราเซตเนี่ยให้เราดันลงหรือให้เราดันเข้ามาหาตัวนะครับมันจะเป็นการรีซูมนะครับแต่ถ้าเราจิ้มลงตรงปลายของตัวคันโยกเนี่ยมันจะเป็นการเซฟครับก็คือเริ่มระบบใหม่เลยนะฮะแล้วเราก็ต้องมานั่งเซตความเร็วใหม่ แบบนี้นะครับนี่ตอนเนี้ยให้มัน follow ไปก็ได้นะครับถ้า เมื่อยหรือขี้เกียจนะ โอเค เดี๋ยวเรา เซตใหม่ แต่ว่ามันก็มีวิธีหนึ่งครับตรงที่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเร็ว ให้มันเป็นความเร็วณปัจจุบันตอนนั้นครับเพื่อนๆกดยกเลิกก็ได้แล้วก็เหยียบคันเร่งไปให้เป็นความเร็วที่ต้องการครับแล้วกดเซตใหม่มันจะเป็นการ เซตความเร็วณตอนนั้นได้เลยโดยที่ไม่ได้เริ่มจาก30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เนี่ยตอนนี้เราขับไป80ใช่ไหมครับเรากดเซตเห็นปะกลายเป็น96แล้วนะครับเท่านี้เองง่ายๆ นะฮะ พอเจอคันหน้าเขาก็เบรกทันทีระบบทำงาน lane keep ทำงานนะครับ แต่คันนี้เนี่ย ถ้าระบบทำได้ถึงขนาดนี้แล้วการที่จะแปรผันตามความเร็วหรือว่าตอนที่จังหวะรถติดๆเนี่ยก็ไม่ได้ใช่มันไม่เรื่องยากอะไรครับก็ตามมาตรฐานที่ตัวรถมีให้แล้วแต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้น ล็อกเลนไม่ใช่ไม่ถึงขั้นล็อกรถกับคันข้างหน้าเหมือนกันกับใน Subaru หรือว่าใน Mercedes EQS ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าในกรณีของ Subaru หรือว่าของ Mercedes เนี่ยมันจะเป็นการจับคันข้างหน้าในกรณีที่เส้นจราจรไม่ชัดครับหรือว่าไปในทางที่เกิดอันตรายเขาจะมีการหักหลบสิ่งของหรือว่าหักหลบให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ว่าคันนี้อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ากล้องตัวเดียวด้วยนะครับ แต่ทำได้ถึงขนาดนี้แล้วการขับทางไกลหรือในเมืองเนี่ยก็ชิลๆสบายๆครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ แต่ความเร็วผมว่าน่าจะเซตได้เกินแบบ limit ความเร็วสูงสุดของตัว Adaptive Cruise Control ก็คือ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองปรับเข้าไป
อีก 600 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ใกล้ๆ 2 นะฮะ ดูว่าเขาจะเป็นยังไงแต่อย่าลืมครับการที่เราใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าให้ตัวรถบังคับเรานะเราต้องคอย control เขาเสมอนะครับเท้าไม่ standby คันเร่งก็ standby ไว้ที่เบรกนะครับเกิดฉุกเฉินเรายังสามารถที่จะเบรกเขาได้ทันท่วงทีหรือเราอยากจะแซงหรือว่ามีเหตุการณ์ตอนนั้นที่มันไม่ค่อยโอเคเนี่ยเรายังสามารถเติมคันเร่งเพื่อจะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งถนนกาญจนาภิเษก ต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 23 กิโลเมตร
หลบหลีก ได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ โอเคเราลดความเร็วก่อน สัก120เราเติมเห็นปะ พอเติมเรายกคันเร่งปุ๊บตัวรถก็ยังกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับคือระบบความปลอดภัยเขายัง standby ไว้เหมือนเดิมระบบ ต่างๆเนี่ยเขาก็ยังทำงานไว้เหมือนเดิมนะฮะ นี่follow ตามคันข้างหน้าสบายใจครับ ขึ้นชัดเจนแล้วก็เป็นอะไรที่ ผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานคืออยากให้เพื่อนๆเปิดใจและลองใช้เขาดูครับเขาทำงานได้ค่อนข้างไวกับการที่มีรถปาดหน้าแบบเมื่อกี้ที่ผมเจอนะแล้วก็การที่เขา ช่วยเราในการขับขี่หลายๆอย่างแต่ว่า เวลาใช้ lane centering เนี่ยเพื่อนๆอาจจะ งงๆแบบเฮ้ยทำไมพวงมาลัยมันดุกดิกดุกดิกอยู่ตลอดเวลานะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวกล้องครับเขาจับเจอเส้นเลนอาจจะยังอ่านไม่ค่อยเคลียร์มากสักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยอาจจะมีจังหวะที่มันงอแงบ้างเล็กน้อยนะครับทั้งที่เขาวิ่งในเส้นถนนที่มันตรงขนาดนี้นะครับ นี่เห็นปะ มันจะดุกดิกดุกดิกอยู่อย่างนี้นะครับ ก็นี่แหละครับวันนี้เราพามาลองกันนะฮะการใช้งานบนท้องถนนแล้วก็ ที่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยแหละอยากรู้ว่าถ้าเราไม่ได้จับพวงมาลัยนานมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอาอีกแล้วครับ เหมือนกันกับในหลายๆแบรนด์ที่ ไม่แก้เรื่องการยกเลิกครับคือ Adaptive Cruise Control มันยังทำงานครับแต่ Lane Keep Assist โดนยกเลิกแล้วตัวรถก็จะเป๋ออกข้างทางแบบเมื่อกี้ที่เราเป็นนะครับทั้งที่มันไม่ควรครับมันควรที่จะ ใช้งานหรือว่าจอดเข้าข้างทางเป็น Semi Autonomous Level 2 ที่จอดเข้าข้างทางให้เรา ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้ขับขี่โดยการโทรออก SOS หรือแม้กระทั่งเข้าเกียร์ P ดึงเบรกมือให้เราอันนั้นนะผมว่ามันปลอดภัยกว่าครับแต่อย่างนี้เนี่ยคุณยกเลิก Lane Keep Assist แต่ Adaptive ยังทำงานอยู่ตัวรถมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่คนหมดสติอันนี้ก็อยากให้ทาง MG พัฒนาครับว่า มันควรช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้จนถึงที่สุดจะดีกว่านะครับเพราะว่าระบบนี้คนเริ่มมาใช้เยอะขึ้นครับระบบนี้มันมีสิ่งต่างๆที่ มันเป็น เขาเรียกว่า ช่วยเหลือผู้ขับขี่ นะครับในอนาคตนั่นเองครับโอเคในวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง MG ประเทศไทยมากๆเลยครับที่ชวนเรามาทำรีวิวแล้วก็ทดสอบระบบนี้กับ ตัว MG ES นั่นเองครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากทดลองนะครับก็ติดต่อตามผู้แทนจำหน่ายของ MG ได้ทั่วประเทศนะครับในวันนี้ wongautocar แล้วก็ MG ES ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ